สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูปลากัน
ปล่อยปลาได้ค่ะปลาไหลเผือกนะคะ
ไหนปลาไหลเผือกกันไหน ใส่ปลาไหลเผือก ใส่ปลาไหลเผือก
บโกหกค่ะนี่เด้อค่ะ เด้อค่ะ เป็นสีม่วงนะคะเด้อเด้อค่ะ
อืม
คู่หนึ่งรับไหมคะตัวเอา ตัวละ20 บาทซะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอากี่ตัวคะเอา5ตัวไหม
เดี๋ยวไหนดูซิของเรา
โอ้ฮ้อนนะ
ได้แล้วครับนี่ครบหมด
ชุดหนึ่งมีครบเบิด
ครบหมดตัวเนี่ย
มีแถมปลาไหลให้พร้อม
เซตหนึ่งค่ะเอาไหม
ปลาดุก
แถมปลาด้วยเอาไหมคะคนละเซตนะคะ
ปลาหมอมีหน่อยปลาหมอสองตัวตัวน้อย แล้วก็กบสองตัวหอยขม
รับคนละเซตไหม
อันนี้
ปลาไหลจ้ะ
เซตนี่เนี่ยหมายความว่าหยังแม่
100ค่ะ
100มันตีความหมายได้แม่นหยังนี่ซะเด้เนี่ย
เอาบ่ค่ะ ตีเข้ามา
ครบชุดค่ะ
ตีความหมาย
ครบชุดเนี่ย
ชุดครอบครัวค่ะ
อ๋อ ชุดครอบครัวปล่อยร่วม
สะเดาะเคราะห์เลยนะคะ
ครอบครัว
กันเลย
รับไหมคนละชุดไหม
อ๋อ
ปล่อยถังหนึ่งได้เลยค่ะ
บ่มานำกันนี่ละ
มาน้ำกัน
มานำกัน
ชุด
บ่ค่ะ
มานำกัน
ครอบครัวได้ค่ะเด้อ
ครับ
ได้ค่ะ
ชุดพ่อแม่ค่ะ
มานำกันมานำกัน
ขออภัย
อันนี้ชื่อชุดครอบครัวมีหอยขม
ค่ะชุดครอบครัว
มีปลามีกบ
มีหอยขมมีปลาดุกมีกบ
กบนี่หมายความหมายหยังแม่
ปลาหมอ รถวิบากกรรมเก่า
รถวิบากกรรมเก่า ส่วนหอยขมล่ะ
ชีวิตรักจะไม่ขมขื่น
คาดปลอดภัย
ชีวิตจะไม่ขมขื่นใครที่มีเรื่องขมขื่นก็เอามาปล่อยที่แม่น้ำโขง
ปล่อยลงน้ำโขงเลย
วันนี้เราเอาความขมขื่นมาเยอะเลยเต็มรถ
ค่ะ เอาความขมขื่นมาทิ้งแม่โขงเลย
แล้วปลาดุกอะปลาดุก
ปราศจากศัตรูคู่แข่ง
อ๋อ มันมีเงียง
ค่ะมันไม่แงง
อืม
ศัตรูมาทิ่มแท่งเฮาเฮาทิ่มแท่งขึ้น
มันปัก ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
เอาอันนี้คือครบเซตแล้วเนาะ
ค่ะปลาหมอสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ ปลาหมอก็มีติ
ค่ะ
โอ้ได้มาเหมือนหลักกันว่าสัน
ค่ะ
ปลาไหลด้วยปลาไหล
หมอสุขภาพแข็งแรงปลาไหลก็มีเห็นบ่
ค่ะปลาไหล
เลื่อนไหล
ลื่นไหลราบลื่นชีวิต
ในธุรกิจการงานปะ ได้เราได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยังนกแต่เทวดาค่ะ
ฮะ
ยังแต่เทวดา
ตัวไหน
นก
ชุดเท่าไหร่
คู่ละ100 บาทค่ะ
คู่ละ100อ๋อ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยนกบินสูง
เจ้าไปรับเทวดา
เขาหาตัวใดเขาหาตัวใดหลายย่าย เขาหาตัวใดหลาย
อันโอ้ยเขาหลบ8998คือเก่าค่ะ
โอ้เรียกตัวเก้านี่บ่
จ้าดังหลายค่ะ
โอ้อันป้ามังนี่เต
จ้าป้อยนี่แหละค่ะ
เต
แค่สีขาข้างนี่แหละ
นี่
เพิ่นให้ปล่อยหม้องใดตรงนี้เหรอ
ปะ นี่แหละ เราลงไป น้ำมันขึ้น ตอนนี้เราจะลงไปปล่อย ทั้งหอยทั้งเต่าทั้งปลาหมอทั้งกบ ทั้งปลาดุก นะครับ มาที่เรือ เรือ อันนี้ก็บริการทุกท่าน บริการไปใครจะมาลอยอังคารก็มาที่นี่ได้แม่นบ่
ลอตเตอรี่จะเอาตัวใด
4664
4 6 9 4 6
เอาถือ
ไปไปไป
ทำบุญก่อนก็ได้ค่ะ
ใส่ละปล่อยหมองเดียว
นี่ไง 64
อ๋อ
46ที่ไหน
นะครับพี่น้องเราจะเอาเปิดอันนี้ออกดิ
สาธุสาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงอัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจงเสด็จมาเป็นองค์ประธาน วันนี้ก็จะปล่อยสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีครบทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ลูกหลานบริวาร กายสังขารได้มาถึงที่ ขอนำสิ่งดีๆที่มาทำวันนี้กลับไป สิ่งชั่วร้ายข้าพเจ้าขอ ฝากพระแม่คงคาพ่อปู่นาคาแม่ย่านาคีผู้ที่ปกปักรักษา อาณาเขตบริเวณแม่น้ำโขงแห่งนี้ จงนำสิ่งที่ไม่ดีที่ลูกหลานไม่พึงปรารถนา ก็ขอให้ไหลไปสิ่งดีๆก็ขอให้บังเกิดมีนำกลับไป ต่อทุนต่อชีวิตให้ลูกให้หลานบริวารทุกตนทุกคน
สาธุสาธุสาธุ
ก็ขอให้บังเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างโชคลาภจงบังเกิด ทรัพย์สินจงบังเกิดโภคาทรัพย์จงบังเกิดทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดแล้ว ข้าพเจ้าก็จะขอปลดปล่อยสิ่งไม่ดีให้ไปณกาลบัดนี้ก็ข้าเถิด
สาธุสาธุไปแล้วนะครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กบน้อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับพี่
โอ้
หก
ครบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ไม่อยากเอาไป มึงขมขื่นมากให้มึงหยิบออกไป โยนไปไกลๆเลยความขมขื่นของมึง โอ้ไกลซะมีอีก
ไป เรียบร้อยพี่น้อง
ได้ป่ะ
อันนี้เอาโซก
4 นี่เนาะ 4หรือ
ตัวใดก่อน
นี่เลย
4 6 6
ใบเดียวบ่ เอาก็มีใบเดียว
เอา 4 6แล้ว6 4จ้ะ
นี่ครับ64นี่ครับ
64มันคือมีใบเดียวอ่ะเป็นชุดบ่มีป่ะ
6 4 เดี๋ยวนะคะ
นี่ยังละใบครับ
มันมีอย่างละใบคือบ่มีเป็นชุด
ครับ
อันนี้6 4อย่างนะ
เขาก็เอาเป็นชุดนะเขาฝากซื้อเป็นชุดนะ
อันนี้ 4 6
ชุดไหม
4 6
เนี่ย มันทำไมไม่มีเป็นชุดอ่ะ
4 6นะคะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเขาแบ่งเราเขาก็เอาเขาจะเอาเป็นชุด
3ใบ
นี่ครับกี่ใบ นี่ก็ใบเดียว
นี่ก็ใบเดียวหมด
ใบเดียวค่ะ
ไปเอาครูมาให้เพิ่นเอาครูมา
เพราะว่าเขาฝากมาซื้อเขาโทรมา เขาอยากได้เป็นชุดเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อเรา
นะครับพี่น้องเสร็จสิ้นในส่วนของการ
เดี๋ยวเราขอไปปล่อยนกบินสูงอีก
ครับ
แล้วก็จบเลยเราวันนี้
อากาศร้อนอยู่นะครับ
นกนี่ก็หมายถึงว่าให้ดึงโชคลาภวาสนาของเราบารมีของเราให้สูงที่เรามาทำวันนี้ก็คือวาระสุดท้าย
อืม
เราทำไปแล้วก็ขอให้นกนี่แหละที่ดึงบารมีเราขึ้น นะตรงนั้นเราก็ไปสรุปคลิปตรงนั้นอีกทีหนึ่ง เผื่อคนได้ดูคลิปแล้วก็จะได้รู้ว่า เราทำแบบไหนแบบไหนโอ้เหนื่อย โอ้เหนื่อย โอ้เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
<chuckles> ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนคัก
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอานกมานกมา
ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเทวดา
เออ
หาก็เออไปได้ดิ
มานกมา
ตัวเออหาตัว นกมาเนาะ
นกมา โอ้จะหามาใส่เลย
ว่ามันเอามาส่งตัวค่ะ
นี่
ค่ะ
จักโต
คู่นึงค่ะ
คู่ละเท่าไหร่ครับ
นางฟ้าเทวดาร้อยเดียวค่ะ เงินเฮเลส
เดินมาเหยียบแล้วนี่เดินมา
ไป นี่นะครับพี่น้องโอ้สวยจังมุมนี้
แบบนี้ วันนี้เราก็จะปล่อย
นี่ไหมเห็นตรงนี้
ทีนี้ก็คือ สิ่งที่เราได้มาทำบุญวันนี้
ครับ
ให้ดึงบารมีโชคลาภวาสนา
อืม อืม
โชคชะตาของเราให้สูงขึ้น
ครับ
ธุรกิจการงานของเราให้สูงขึ้น
ครับ
ก็คือให้อาศัยนกเนี่ยช่วยนำพา
อืม
ดึงบารมีของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้น
ครับ โอเค number one ไปแล
ไปเลย้ไปเลย
วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
ไปแล้วนะครับ
นี่
ปล่อยชีวิต
สาธุสาธุ
นะครับ 2ชีวิต
ขอบคุณนะคะขอให้ชีวิตราบรื่นค่
สาธุสาธุสา
สาธุ
ะ
ธุ
สาธุ ไปโอเคสรุปคลิปวันนี้เรา
วันนี้เราก็
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะที่ท่านมาปล่อยปลาขอบพระคุณมากค่ะวันนี้เป็นวันพระท่านมาโปรด
อืม
ลูกหลาน
อืม
ขออนุโมทนาทำบุญด้วยนะคะสาธุนะคะ
ครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุจ้า
วันนี้เราก็ได้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเราทำมาก็เพื่อ
ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดพระธาตุล่าหนอง
อืมอืม
เลยไปก็พระธาตุกลางน้ำก็น้ำก็ท่วมแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะใช่
ไม่เห็นแล้ว
อืม
นะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านที่ได้ชมของเรานี้
ครับ
ให้อธิษฐานจิตเอาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบัดนี้
อืม ครับ
นะครับชีวิตจะได้รุ่งเรืองราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ตามที่ตัวเองเจตนาคิดดีทำดี เราก็มีสิ่งดีๆเพียงตั้งแต่คุณเปลี่ยนความคิดที่ไม่ดี
อืม
มาเป็นความคิดที่ดีชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนทันทีโอเคนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเจอกันใหม่
โอเค ครับ